คนเชื่อโหงวเฮ้งฟังทางนี้ค่ะ
คนโบราณนะคะเขาเชื่อกันว่าโหงวเฮ้งที่ดีจะนำพาความสุขและความร่ำรวยมาให้เรานะคะเขาบอกว่าดวงชะตาคือนิสัยนะคะ ใจเป็นประธาน นิสัยเปลี่ยนดวงก็เปลี่ยนนะคะในความเป็นจริงแล้วค่ะ มันมีความหมายของคำคำนี้นะที่เรามีกำลังใจดี พอเรามีกำลังใจดีปุ๊บหน้าตาก็จะผ่องใส
โหงวเฮ้งไม่ดีเนี่ยจะแก้ยังไงอะไปแก้ที่การทำแบบว่าศัลยกรรมไหมเข้าโรงพยาบาลไหมก็อาจจะได้เพราะว่าเราก็มีความสบายใจณตรงนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะมันมีวิธีการแก้ที่ง่ายกว่านั้นค่ะก็คือเราทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะเพราะว่าการที่เราผ่องใสเนี่ยคนจีนเขาบอกว่าเวลาลือผ่องใสแล้วลือจะมีราศีนะพอลือมีราศีเนี่ยลือก็จะดูดีจิตใจลือสงบสบายก็มีแต่คงอยากเข้ามาผิวพรรณลือก็จะสดใสเองนะคะดังนั้นนะคะทำจิตใจให้สงบแล้วก็สบายนะคะจะเป็นตัวส่งเสริมนะคะให้จิตของเราหรือว่าราศีของเรามันดีนั่นเองค่ะ